ตามกันเลยครับ ยกแรกครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์พร้อมด้วยเพชรยินดีอะคาเดมี่จิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยแล้วก็พี่จิ้นเจเจครับแหมฝาก
บอกว่าโอ้โหนี่ยอดฝีมืออีกคนหนึ่งในรุ่นนี้เลยครับ สมัยก่อน ในชุดที่ต่อยกับพวก 3A รุ่งเรืองเล็กนี่ประเภทมวยเข่าครับ แต่พออายุมากขึ้นก็ปรับเปลี่ยนสไตล์ครับ
ติดมอบรางวัลให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางรับไปถึง 30,000 บาทด้วยกันครับกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักชกผู้บาดเจ็บจากแผลแตกเข็มละ500 บาทนะครับขอขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจูกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้เริ่มจะเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับ ไอ้ปากแดงนะครับอินทรีดำค่อยๆขยับเข้าไปต้องใช้สภาพร่างกายความสดให้ได้เปรียบนะครับไปยืนคุยกับเพชรสองคมนี่ก็จะเหนื่อยเหมือนกันนะครับอาวุธมวยถือว่าจุกจิกมีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้ด้วย ยังไม่เร่งไม่รีบแล้วครับเพชรสองคม ดูว่ายกเก่งนะครับของทั้งคู่นี่ก็คือยกที่4นะครับแต่ว่าใครจะเร่งได้ดีกว่ากันเท่านั้นครับ
พยายามจะหาเรื่อง
เผลอไม่ได้
มียันไว้ครับไม่อยากจะอยู่ใกล้น้องเหมือนกันครับหมดยก2ครับพักให้น้ำแก้เกมแป๊บเดียวครับ
ไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทร 020160000 หรือว่าที่ไลน์แอททีวี999 ท่านใดที่มีปัญหาผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดให้ทดลองใช้สบู่สุกสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุกสกินสั่งซื้อโทร 020160000 หรือว่าที่ไลน์แอททีวี999 ขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ยกนี้ออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับอินทรีดำพยายามจะเบียดปล้ำในชวนทะเลาะนะครับ เบียดเข้าไปมาดูวงในแม่พอขึ้นบนได้นี่ก็ตีได้น่ากลัวเหมือนกันแต่ว่าเพชรสองคมเองก็เข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับพยายามจะกดแขนไล่แขนแทงสู้ตีกันไม่ถนัดกรรมการต้องแยกนะครับแล้วก็มาเริ่มกันใหม่ก็ยังเดินเหมือนเดิมนะครับดูว่าลูกถีบอาวุธมวยความจุกจิกนะครับเพชรสองคมต้องงัดออกมาให้หมดแล้วครับ
ยกนี้ยก3นะครับผ่านไป1นาทีครับถีบไว้โอ้ยแทงขวาเข้าไปครับอินทรีดำ ตอนนี้ใช้แผนเลื้อยแล้วครับงูเหลือมจากสุรินทร์ อย่าไปคุยกับเพชรสองคมไม่ต้องถามประวัติครับเดี๋ยวตกใจ ต้องเดินชวนทะเลาะแบบนี้ครับติดตัวเพชรสองคมอยู่ไหนอินทรีดำก็ต้องเนี่ยครับ อยู่ใกล้ๆถีบไว้ ถีบไว้ติดตัว วงในครับวงในจับได้แล้ว ล็อกรวบใต้ปีกไว้ก่อนเพื่อให้กรรมการแยกครับ
นี่ครับ ว่าดูแล้วทีมงาน
ทำลายจังหวะทั้งลูกถีบแล้วก็แข้งดักแทงสวยๆเหมือนกันครับ
ถึงจุดนี้ต้องบอกว่าวัดดวงวัดดวงในปากแดงปากแดงตีตีไม่ตีตีไม่ตีล็อกตีไปครับเพชรสองคมพยายามจะรวบ ยังเด้งขวาได้ครับอินทรีดำ เอาละครับเริ่มจะเข้มข้นเร้าใจแล้วครับนอกกับในครับ วงนอกแน่นอนครับลูกถีบกับลูกดักเตะของเพชรสองคมนี่ยังเฉียบขาดอยู่แต่ในนี่มาอินทรีดำก็จับได้นะครับ เอาละครับพักยก3แป๊บเดียวครับ
ธุรกิจ5ดาว อิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร 02-800-8000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัด บริษัท CP เมจิจำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
เอาละครับยกนี้นี่ถือว่าเป็นยกเก่งเลยนะครับของอินทรีดำออกมานี่เร่งตั้งแต่ต้นยกนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำในไปเรื่อยแต่ว่าเพชรสองคมก็ได้ลูกเก่านะครับพยายามจะกดแขนไล่แขนแล้วก็ตีสู้เกมนี้เปิดกันตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับถือว่าต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับอินทรีดำต้องพยายามเบียดให้ติดถ้าช้านี่จะโดนจังหวะออกแข้งขวานะครับของเพชรสองคมก็ยังทำได้ดีครับ
นอกกับในชัดเจนครับ เพชรสองคมนี่ประเภทซื้อแปะเรียกอาจารย์เลยนะครับอินทรีดำนี่ก็ต้องชวนทะเลาะอย่างเดียวครับคออยู่ไหนคอของพี่อยู่ไหน ปากแดงวันนี้จะได้อัดฉีดกลับบ้านจากสุรินทร์หรือไม่ได้ครับวงในเหลือยกันอยู่เด้งตีไปครับ กรรมการปรวัตรก็ต้องใช้จังหวะแยกหลายครั้งแหละครับเพราะว่าโอ้คู่นี้นี่วัดกันที่วงในครับพี่บอลเอาซ้ายโดนไปก่อนครับในตีคืนมา ขึ้นคอเลื้อยรวบไว้รวบใต้ปีกเลื้อยเลื้อยมา งัดอีกทีหนึ่งครับ
โอ้โห นี่ครับ ว่า เดินเข้าไปปากแดงเพชรฆาต โอ้โหดูครับ มา แบบนี้ครับเดือดครับแบบนี้มาแฟนๆบอกมาเดี๋ยวแดงเดี๋ยวน้ำเงินเดี๋ยวแดงเดี๋ยวน้ำเงินครับโอ้โหดู
เท่านั้นแหละครับในช่วงเวลาที่เหลือ
ตะคุบอย่างเดียวครับตะคุบอย่างเดียวครับอินทรีดำ พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนน้องบอกขออยู่ใกล้ๆครับหมดไม่หมดยุบไม่ยุบครับเพชรสองคม โอ้โหคู่นี้นี่กลายเป็นของดีครับ
อ้าวนี่ครับมา เดินเดินเดินเพชรสองคมแม่รอแข้งขวาแข้งขวา ไหนครับแม่เกาะไปได้ไหม โอ้โหดูครับ ว่านี่ครับโอ้โหรองคู่เอก ว่าสดกับเก๋าหมดยกที่ของคุณหนุ่มบางกะดีอ่ะอยู่ที่ ถนนตัดใหม่พรานนกนะครับคาชินบาร์ครับเรียนเชิญนะครับก่อนถึงปอกกุ้งเผานิดหนึ่งตามกันต่อยกสุดท้ายครับ
เอาละครับยกนี้นี่ออกมาสวมวิญญาณเข่าอาชีพดั้งเดิมแล้วนะครับสู้เข่ากับอินทรีดำเลยนะครับโอ้ยเอาต่างฝ่ายต่างโดนนะครับมาถึงตอนนี้นี่ใครจะหมดใครจะยุบไม่ได้นะครับโอ้โห ตีแล้วก็ใช้เหลี่ยมบิดล้มกิ้งลงไปอีกแล้วโอ้สถานการณ์นี่กลับมาสนุกเร้าใจอีกแล้วครับคู่นี้
มันเหนื่อยกันต่อครับทั้งนักมวยและก็กองเชียร์รวมถึงกรรมการด้านบนด้วยครับกรรมการปรวัตรแยกออกมาครับยกนี้นี่บุกบ้างครับเพชรสองคมล็อกไว้ก่อนอินทรีดำ มันใกล้เชือกไปนิดนึงครับ กรรมการงัดออกมาครับเชื่อว่าอีก2นาทีนี่จะเป็น2นาทีหาตัวผู้ชนะครับพี่บอล
ครับโอ้โหดูครับว่าตอนนี้มาเร่งแล้วก็แรงขึ้นมาครับเพชรสองคม โอ้โหแต่ว่าดูมาเจ้าอินทรีดำครับปากแดงเพชรฆาต ดูครับโอ้โหดู มาฮะนี่ครับ โอ้โหตอนนี้มาวงในมาขามันพันกันไปหน่อยครับมาแกะ กลางเวทีครับโอ้โหดูครับมีโอกาสทั้งคู่ครับวางแข้งขวาไป แล้วโอ้โหซ้ายมาอินทรีดำคุมเยอะก็ไม่ได้นะครับ
เอาละครับยก
ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ทีมงานศิษย์พนมทองครับ เดี๋ยวเราดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับโอ้โหสนุก ตื่นเต้น รองคู่เอกของเราครับ นี่ครับ มากินกันไม่ลงครับโอ้โห สุดๆเลยครับมาเสมอกันไปแบบ สุดมันเลยครับ ลอง
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่พรายทีวี